นี่ดูดิปลาหมึกที่ดังๆอ่ะก็ยังขายตัวละร้อยยี่เลยนะตุ๊กนะตุ๊กเคยไปถ่ายไหม
เคย
ตัวละร้อยยี่ อันนี้มันใหญ่กว่าอีกนะ
ใช่อันนี้สามสิบบาทเอง
อันนี้สามสิบบาทนะ มากินตรงร้านพิยาเถอะ สามสิบบาทเอง อร่อยไหม
นี่น้ำจิ้ม
อันนี้เขาเรียกหอมซอยหรือซอยหอมเนี่ย <laughs> เหมือนไก่กับไข่นะ
ครับผม
อะไรเกิดก่อนกัน
รู้แล้วคำตอบคือไข่ครับ
เออ นี่
หยิบได้ตั้งนานกว่าจะรู้ ทำตั้งเยอะ ครึ่งถุงใหญ่ไม่พอครับผม
ไม่พอเมื่อกี้หมดไปแล้วนะ
ครับผม
เมื่อกี้
สองครับ
นี่ชุดสองแล้ว
คนเริ่มต้นแบบนี้ใหญ่
นะเดี๋ยวดูร้อนให้ครับ อ่าพ่อค้าหมู พ่อค้าหมูสวัสดีครับหน่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับ กำลังวุ่นเลย ทางร้านใช้กิโลดิจิตอลแล้วนะ
นี่ยี่สิบเก้าบาทครับผม ปกติยี่สิบสี่ให้ยี่สิบเก้าครับผมให้ห้าบาทครับไม่ขมครับ
สวัสดีครับ นี่ใส่จานได้เลย แล้วก็โอ้ยโอ้ยกระดูก กินได้ไหมครับ กลางน้ำข้นครับ ไม่เผ็ดมาก
ครับผม ได้ครับผมห้าสิบบาทครับ
ไม่ใส่ชูรสนะ
ได้ครับผม
แปดสิบหกสิบเลย
แปดสิบค่ะ
เอาแปดสิบเนาะซอยจุส่วนมากพ่อค้าจะเริ่มที่แปดสิบเนาะ
เอาเอาแต่เนื้อเอาแต่เนื้อค่ะ
เอาแต่เนื้ออ้อยต้อย
ค่ะ
โอ้ครับผมได้เลย
เอาแต่เนื้อ
เอาเป็นยังไงเนื้ออ้อยต้อยคือเนื้อวัวบ่
อาซิแมนค่ะ
โอ้ แปดสิบบาทเนาะครับผม
ค่ะ
นะบางคนบางคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับว่า เนื้ออ้อยต้อยนี่มันเป็นยังไงนะครับ ก็กับเนื้องัวเนี่ยนะครับ มันเป็นเนื้อหมูเนื้อสร้างไม่ต้องเนื้ออ้อยต้อย
ครับผมเจ็ดสิบบาท
เนื้อวัวก็ไม่ใช่
สวัสดีครับได้ครับผม
ภาษาอีสานมันละครับเนาะ
ครับผมความสบายนะ
ใครใครใครฟังออกเนาะ ซอยเปียนี่ด้วยครับเนื้อ อ้อยต้อยเนี่ยก็หมายถึงว่าถ้าพูดกับ ถ้าเราเอาคำว่าอ้อยต้อยเข้าไปใส่เนี่ยเป็นภาษาอีสานเนี่ย ถ้าเป็นเนื้ออย่างเงี้ยก็คือเนื้ออย่างเดียวเลยล้วนๆเลยไม่เอาเพราะเอาเนื้ออื่นมาแจ่มถ้าพูดแบบเนื้ออย่างนี้นะ ถ้าเอาตับก็ตับอย่างเดียวเลยก็จะเป็นตับอ้อยต้อยเลย
อ๋อ
คำว่าอ้อยต้อยนี่ก็คือไม่เอาอะไรมาผสม
อ๋อ
จะเป็นอะไรก็ตาม
อย่างเดียว
ก็คืออย่างเดียวอย่างอื่นไม่เอา ถ้าเป็น ริ้วขาวอย่างเงี้ยก็ริ้วขาวไอ้ต้อยเลย
อ๋อ
ถ้ามีคำว่าริ้วขาวไอ้ต้อยเลย เอาอย่างอื่นใส่ไม่ได้ แม้แต่นิดเดียว ก็ประมาณนี้เนาะภาษาอีสานมันละคำเด้อ
เออ
คนเร็วๆเนี่ยมัน เข้าเรียนเข้าหัวอยู่
เนี่ยมีคนสงสัยว่าไอ้สีขาวสองอันนี้คืออะไรบอกอีกนิดนึงครับ
อันนี้เป็นเกลือครับที่กำลังใส่นี่ครับ
ครับ
อันนี้คือชูรสครับผงนัวครับอันนี้พริก
ครับผม
พริกได้เนาะเผ็ด
ได้ได้ค่ะได้ค่ะ
ตามสูตรเลย
ค่ะ
เพราะว่าถ้าใส่วันนี้ก็จะเป็นเป็นอาทิตย์
ค่ะ
ตัวนี้เอารสชาติแบบไหนครับเนี่ย
รสจัดเปรี้ยวกลาง รสจัดเผ็ดจัดเปรี้ยวกลาง
รสจัดเปรี้ยวกลาง
โอ้ยอยากชิมหน่อยว่ามันเข้มของหมู่บ้านนี่ หมู่บ้านนี่ลูกค้ามาพ่อค้าใส่ใส่น้ำปลาสองเที่ยวมากัน แซ่บหลายเข้มแห้งหลายว่าจะกินก็ไม่ได้ ลองรักชิมเลย
ค่ะ
เอา เอาเจ้านี่เจ้านี่แล้วก็เจ้านี่มันว่าเป็นมัคีทานอย่างไรแล้วเนาะ เมื่อกี้นี่มีอยู่สี่คิวเนาะ เอื่อยแล้วมาอยู่นั่นเลยคิวเดียวเดี๋ยวมาแล้วเอา
เอาก่อยเนาะ
กับเขาหายาก้อย ครับ
เอานะครับผม
อ่าแป๊บเดียวแม่ขออนุญาต ลมไม่นานอันนี้รถไหนครับน้องละ ร้อยยี่ผม ผมจำได้ป่ะ ผมกลางรถจากน้ำข้นผมกลางเนาะเอาน้ำถ้วยครึ่งเนาะ ครับผมน้ำถ้วยครึ่ง เอ่อเออ
วางมือนะ
เดี๋ยวเปลี่ยน เอาดูอ่อนให้หน่อยนึง เอาเดี๋ยวพ่อค้าจะด่วนให้เนาะ ประมาณนี้เนาะแล้วก็รสจัดน้ำข้น ประมาณนี้เนาะแล้วก็รสจัดน้ำข้น ผมกลางน้ำถ้วยครึ่ง หนึ่งครึ่งครึ่ง
แปดสิบบาท
เผ็ดได้นะตามสูตรเลยเนาะ สูตรเนาะ
ต้มแล้วได้
ผมกลาง
รสอ่อนกลางจัดครับผม
ผมกลาง จัดน้ำข้นผมกลาง นี่จะเป็นน้ำข้น
รสกลางรสจัดครับผม จัดน้ำข้นใส่ครับผม
อันนี้ร้อยยี่สิบบาทต่อไปเป็น อ่า จะเจ็ดสิบหกสิบ หกสิบบาท หกสิบบาทนี้ตรงไหนครับ กลางเนาะ
รสจัดนะ รสจัดนะหรือรสกลาง รสกลางก็ได้
อันนี้ได้แล้ว
กลางน้ำใส
ขอบคุณมากครับร้อยยี่เนาะ เอานั่งเด้าก่อนเลย ครับผมอันนี้จะอยู่ที่ยังบอกแปดสิบนะครับเอาแปดสิบบอก นี่ครับประมาณนี้พ่อค้าก็
นี่
จะคิดจะ
คนอยาก คนอยากเห็นกิโลนี่พ่อค้าก็ถ่ายให้ดูนะตรงๆเลย
อ่า อันนี้นะ ถ้าสองขีดสองขีดก็แปดสิบบาทอันนี้กินนิดนึง คือน้ำน้ำถ้วยครึ่ง เผ็ดกลางน้ำข้นขมจัด ไม่เปรี้ยวเนาะ
วันนี้เราถ่ายทำแบบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสามสี่
เอาแบบชัดๆเลย
ชัดๆเลยครับผม
สีไม่เบิ้ลนะวันนี้ไม่เบิ้ลนะยังไม่เบิ้ลยังไม่เบิ้ลเมื่อวานเบิ้ลน้ำปลาไปนะ
ไม่ไม่เบิ้ลครับผม โอ้โหเมื่อวานเบิ้ลน้ำปลาไปลูกค้าบอกว่ากินไม่ได้เลย เดี๋ยววันวันจันทร์เดี๋ยวไปคิดบัญชี
อ๋อเดี๋ยวไปคิดบัญชีเนาะ
อ่าลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวไปคิดบัญชี
ครับผม
สำหรับอันที่เปื่อยก็ขายแล้วแต่อันที่ไม่เปื่อยก็มีนะอยู่ในนี้นี่ครับ
ครับผมอ๋อ
ก็รอคิวไป
แล้ววันนี้เราจัดวัตถุดิบมากี่โลเนี่ย
โอ้เยอะมากไม่อยากเล่าเลยครับ
เยอะเลยนะ
หลักสองหลักสามอันนี้จะสองขีดกว่า
ครับ
ครับผมเก้าสิบบาทเอาห้อยบ๊อบ เอาให้ได้ร้อยเนาะ อันนี้เอาเนื้อไปเลยอันนี้เนื้อเนาะ อันนี้นี่สามสี่สิบสองเกินไปแล้วเนี่ยร้อยยี่สิบบาท
ครับ นี่นี่
อาคิดไปร้อยเดียวก็ได้เพราะว่าเมื่อกี้นี้คุยกันตกลงร้อยเดียวมันเกินไปก็ไม่เอาออกห้ามไปเลย คือน้ำน้ำถ้วยครึ่ง เผ็ดกลางน้ำข้นขมจัด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสามสี่
เอาแบบชัดๆเลย
สำหรับอันที่เปื่อยก็ขายแล้วแต่อันที่ไม่เปื่อยก็มีนะอยู่ในนี้นี่ครับ
ครับผม แล้ววันนี้เราจัดวัตถุดิบมากี่โลเนี่ย
โอ้เยอะมากไม่อยากเล่าเลยครับ
เยอะเลยนะ
หลักสองหลักสามอ้าวน้ำเจ้าไรเลยทั้งขมทั้งเปรี้ยว อ่าตอนนี้เอาเอาอย่างเนาะอยู่ในสามอัน